สวัสดีครับ ผมนายสุพลรัตน์ขุนปักศรี
ครับ สวัสดีครับ ผมนายสุรศักดิ์รุ่งคลัง
ครับการสัมภาษณ์ครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาว่าด้วย เทคโนโลยีสารสนเทศ จัดทำโดยนักศึกษาปริญญาตรีชั้นปีที่ 4 ภาคสมทบ มหาวิทยาลัย วิทยาเขตศรีธรรมโศกราช ศูนย์ประสานงานสุราษฎร์ธานี วัตถุประสงค์ในการสัมภาษณ์ครั้งนี้เพื่อต้องการศึกษาเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีในทางการเมืองระดับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับ ขอเชิญทั้งสองท่านช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ ครับสวัสดีครับอย่างเป็นทางการครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผมนายพันศักดิ์บุญแทนรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
สวัสดีครับผม ปรเมศ จีนารองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ สำหรับท่านประวัติส่วนตัวทำอาชีพอะไรมาก่อนครับ ก่อนจะมาเล่นการเมืองนะครับ
ครับสำหรับผมก็ ก่อนหน้านี้ก็รับราชการนะในกระทรวงสาธารณสุขนะ เป็น ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับแล้วก็แต่งตั้งมาเป็นสาธารณสุขอำเภอแล้วก็มาเป็นรอง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็จะเกษียณอายุในปี 2568 นะท่านนายกพงศักดิ์จ่าแก้วนะครับท่านก็ชวนนะมาทำการเมืองนะก็เลยลาออกมาทำการเมือง ในส่วนของตำแหน่งรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ครับ ท่านประสาทครับ
ครับก็ผมก็ เดิมทีก็ รับเหมาก่อสร้างแล้วก็ ทำธุรกิจเลี้ยงกุ้งกุลาครับ แล้วก็ท่านพงศักดิ์จ่าแก้วก็ได้เชิญมาเป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ครับแนวคิดเกี่ยวกับการเมืองท่านคิดอย่างไรนะครับ ที่มาลงสมัครเล่นการเมืองนะครับ
คือจริงๆแล้วเราไม่ได้มาเล่นการเมืองนะ <laughs> ตั้งใจจะมาทำการเมืองนะของจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็เมื่อศึกษา ความมุ่งมั่นนะของท่านกำนันพงศักดิ์จ่าแก้วแล้วก็ทีมงานที่ท่าน ฟอร์มไว้นะครับว่าเป็นรองนายกทั้ง3คนเป็นที่ปรึกษาแล้วก็เป็นเลขานะก็ดูว่าแต่ละคน มีความตั้งใจนะและก็มีความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็เห็นว่าสุราษฎร์ธานีเราน่าจะมี การเปลี่ยนแปลงนะไปสู่การเมืองรุ่นใหม่นะและก็ในเรื่องของการพัฒนาที่คิดว่าตอบโจทย์ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็เลยอาสาลงมาร่วมทีมนะครับ
ครับ ก็ ท่านใช้เทคโนโลยีอะไรในการหาเสียงเช่น Facebook Line ครับ
ครับ ก็ต้องยอมรับว่าท่านกำนันพงศักดิ์จ่าแก้วนะท่านมี ทีมงานที่เป็นวัยรุ่นนะเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของคนที่ท่านเชิญมาเป็นเลขาสองท่านนะครับก็จะเก่งในเรื่องของเทคโนโลยีนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Facebook ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ LINE นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำคลิปต่างๆนะแล้วก็ท่านจะ จบด้านเทคนิคด้านนี้โดยเฉพาะเลยนะครับก็เลยมีการ ใช้สื่อโซเชียลสมัยใหม่นะมาใช้ช่วยในการหาเสียงและก็ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์มีการเก็บภาพกิจกรรมทุกครั้งนะที่ลงไป ในพื้นที่นะช่วงที่ รณรงค์หาเสียงแล้วก็พยายามที่จะสื่อให้เห็นนโยบายนะ เนื่องจากว่าณวันนี้เราคงจะต้อง สู้กันด้วยนโยบายนะโดยใช้ สื่อโซเชียลมาเป็นเครื่องมือในการให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายมากที่สุดนะซึ่งเราก็มีมอตโต้หลายเรื่องนะเช่นเป็นต้นว่า เข้าถึงคนรุ่นใหม่เข้าใจคนรุ่นกลางเข้าทางผู้สูงวัย นะเราก็จะปล่อยมอตโต้ต่างๆเหล่านี้ทางสื่อต่างๆก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ตอบรับกลับมานะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสื่อด้วยแล้วก็ภาพที่เห็นความถึงลูกถึงคนแล้วก็ติดดินนะของทีมท่านกำนันพงศักดิ์จ่าแก้วด้วยครับ
ครับ กับการหาเสียงแบบเก่าเป็นอย่างไรครับ
การหาเสียงแบบเก่าก็คงจะต้องใช้ผนวกกันนะเพราะว่าการเข้าถึงสื่อต่างๆของแต่ละกลุ่มนะเช่นถ้าเป็นผู้สูงอายุเขาก็อาจจะต้องดูในเรื่องของโบชัวเรื่องของไวนิลเรื่องของการขึ้นเวทีปราศัยนะครับอันนั้นรูปแบบเดิมก็คงจะมีกลุ่มเป้าหมายส่วนหนึ่งที่จะต้องรับทราบข้อมูลจาก สื่อต่างๆเหล่านั้นช่องทางต่างๆเหล่านั้นแต่ว่าคนรุ่นใหม่นะแล้วก็ปัจจุบันก็คิดว่าในส่วนของ ประชากรที่ อ่านออกเขียนได้นะครับ ทุกคนนะก็จะมีช่องทางในการใช้ iPad หรือว่าใช้โทรศัพท์นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของ TikTok ในเรื่องของ Line ในเรื่องของ Facebook ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตต่างๆเนี้ยก็จะมีกันทุกคนแล้วก็จะต้องเข้าถึงแล้วก็ ประกอบกับช่วงนั้นมันเป็นเรื่องของการระบาดของโควิด -19 นะ
ครับ
คนไม่ค่อยได้ออกไปฟังเวทีปราศัยครับ คนก็เลยเรียนรู้จากโทรศัพท์นะก็เป็นอีก ปัจจัยหนึ่งนะที่ทำให้การสื่อสารด้วยโลกโซเชียลเข้าถึงประชากรส่วนใหญ่ในช่วงระบาดของโควิดนี้ด้วยครับ
ครับแล้วมีปัญหาและอุปสรรคในการ ใช้เทคโนโลยีอย่างไรบ้างครับ
ก็ตั้งแต่เริ่มในเรื่องของไอ้เวอร์ชันต่างๆนะของโทรศัพท์นะก็อาจจะต้องใช้ที่ มี ลูกเล่นเยอะนะครับแล้วก็จะต้องมีการ เติมเงินในระบบอินเทอร์เน็ตนะที่จะต้อง มีความเร็วสูงนะสื่อต่างๆตรงนี้ก็คิดว่าคงจะเป็นองค์ประกอบที่จะทำให้การสื่อสารได้เร็วขึ้นนะถ้าเราใช้แบบรุ่นเก่าหรือว่าการเติมเงินอินเทอร์เน็ตชั่วโมงมันช้านะครับมันอืดนะกว่าภาพที่จะไปมันก็เซ็งนะก็จะทำให้เกิดในเรื่องของการเรียนรู้ ที่เข้าถึงคน ยากขึ้นนะเพราะว่าคนก็จะเบื่อนะแต่ว่าถ้าทำทันสมัยรวดเร็วนะคนก็ปุ๊บปั๊บติดปลายนิ้วมาเลยมันก็จะเข้าถึงง่ายยิ่งขึ้นครับ
และผลการตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างไรครับ
ครับก็หลายๆวิธีผนวกกันนะก็คิดว่าประชาชนเข้าถึงแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านกำนันพงศักดิ์จ่าแก้วท่าน มีวิธีการมีเทคนิคนะจากท่านไปเรียนรู้จากกลุ่มวัยรุ่นนะว่าทำอย่างไรให้คนเข้ามาติดตามไม่เยอะนะท่านมีวิธีการของท่านอยู่นะครับก็เห็นว่ามียอดติดตาม เลยมีการคอมเมนต์เลยเป็นแสนคอมเมนต์เป็นพันแบบนี้ก็เลยทำให้คิดว่า มันเข้าถึงจริงๆในเรื่องของโลกโซเชียลครับ
ครับ สำหรับขั้นตอนนี้นะครับ ก็รู้กันแล้วนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับตำแหน่งแล้วครับ ท่านได้ใช้เทคโนโลยีในการบริหารงานมีอะไรบ้างครับ
ครับก็เมื่อเข้ามาก็คงจะต้องไปปรับระบบนะขององค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งเราก็คงจะทำเฉพาะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเองไม่ได้นะเรื่องของการออกแพลตฟอร์มเรื่องของ ทำแอปพลิเคชันเรื่องของอินเทอร์เน็ตแล้วก็ช่องทางการเข้าถึงนะท่านนายกกำชับว่าจะต้องทำเป็นอบจ. 24 ชั่วโมงซึ่งหมายถึงว่าชาวบ้านต้องเข้าถึงแล้วก็ส่งข้อร้องเรียนปัญหาได้ตลอดเวลานะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็ไม่ทิ้งในเรื่องของสื่อที่เป็น ระบบปกติของทางราชการนะเช่นช่อง 3 ช่อง 5 ช่อง 7 หรือว่าช่อง 11 นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่อง 11 เป็นทีวีที่อยู่ในพื้นที่สุราษฎร์ธานีเราก็เข้าไปพบนะแล้วก็ทำอย่างไรว่าอบจ.จะมีรายการร่วมนะเช่น แถลงข่าวเช้านี้นะครับเรื่องของอบจ.พบประชาชนนะทั้งโทรทัศน์และก็วิทยุนะเราก็เข้าไปหาเขาแล้วก็ ขอความร่วมมือนะว่าอบจ.ขออนุญาตไปประชาสัมพันธ์สื่อสารถึงชาวบ้านสัปดาห์ละครั้งนะทั้งวิทยุแห่งประเทศไทยของสุราษฎร์และก็สถานีวิทยุ NBT ของสุราษฎร์ธานีครับ
แล้วการเข้าถึงประชาชนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็ดีขึ้นนะครับเพราะว่าประชาชน เขาส่งข้อมูลเข้ามาโดยเฉพาะอย่างยิ่งส่วนหนึ่งที่อาจจะเป็น สิ่งที่มา ผนวกกันนะให้ชาวบ้านเข้ามา รู้จักกับอบจ.มากขึ้นก็ช่วงที่วิกฤต โควิดแล้วก็คนต้องการหาวัคซีนกันเยอะนะช่วงต้นๆนะที่แย่งวัคซีนกันนะอบจ.ก็เลย ทะลุทะลวงรัฐบาลให้ปลดล็อกให้อบจ.สามารถซื้อได้นะอบจ.สุราษฎร์ก็เป็นอบจ.ต้นๆของประเทศก็เลยทำให้คนเข้ามา เยอะแยะมากมายนะ หลายแสนคนนะเพราะว่าเรามีวัคซีนตอนนั้นซื้อจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์มา 100,000 โดส10 นาทีนะเต็มนะเพราะฉะนั้นคนต้องเข้ามารู้จักกับอบจ.ไม่น้อยกว่า 100,000 คนนะครับก็เลยเป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่า คน เข้าถึงอบจ.มากขึ้นอบจ.เข้าถึงชาวบ้านมากขึ้นครับ
ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับการใช้เทคโนโลยีตัวนี้ในการบริหารงานนะครับ
ครับก็ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะยุคปัจจุบันมันถ้าไม่ใช้เทคโนโลยีมาประกอบก็คิดว่าคงจะเข้าถึงชาวบ้านหรือว่ารับทราบปัญหาชาวบ้านได้ ไม่ทั่วถึงนะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือการที่อบจ.รู้ชาวบ้านต้องรู้ด้วยนะอบจ.ทำอะไรชาวบ้านต้องรู้เพราะฉะนั้นการสื่อสารเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดครับถ้าจะใช้วิธีการเขียนหนังสือพิมพ์ทำวารสารทำโบรชัวร์เมื่อก่อนก็อาจจะไม่ทันใจนะครับก็คงจะต้องใช้ เทคโนโลยีในเป็นส่วนประกอบในการเข้าถึงพี่น้องประชาชนแล้วก็มัน ประโยชน์เยอะแยะมากมายนะนอกจากเข้าถึงแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางลดค่าใช้จ่ายในการลงทุนนะบางทีเราจะทำ ขึ้นป้ายสักป้ายหนึ่งนะต้องทำโครงป้ายต้องทำไวนิลต้องมีคน รับจ้างติดป้ายอีกนะครับแล้วก็ไม่กี่วันมันก็ต้องเปลี่ยนเรื่องใหม่นะครับแต่ว่าใช้เทคโนโลยีนี้เราสามารถจะเปลี่ยนได้ตลอดเวลาที่เรามีข้อมูลที่จะสื่อให้กับประชาชนหรือว่ากลุ่มเป้าหมายที่เกี่ยวข้องนะได้รับรู้ครับ
ครับ ตอนนี้ก็ ขอรบกวนท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ถือว่าเป็น ข้อสุดท้ายในการสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับก็ ท่านอยากฝากอะไรถึงนิสิตนักศึกษาและประชาชนที่กำลังจะเข้าสู่เส้นทางการเมือง ในเรื่องการใช้สื่อเทคโนโลยีบ้างครับ
ครับก็จะเป็นนะเพราะโลกมันเป็นพลวัตครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทุกนาทีมีการเปลี่ยนแปลงและก็ยิ่งยุคปัจจุบันในเรื่องของภัยพิบัติต่างๆนะในเรื่องของโรคภัยถ้าเราไม่มีเทคโนโลยีในการใช้ประโยชน์นะก็จะทำให้เราเป็นคนล้าสมัยนะครับแล้วก็ทำอะไรได้ช้ากว่าเดิมนะแต่ว่าเมื่อมีเทคโนโลยีเข้ามานะ ทำอะไรก็ได้มากขึ้นเร็วขึ้นสะดวกขึ้นนะครับรวดเร็วขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะ แก้ปัญหาได้ทันท่วงทีนะครับ แล้วก็ส่วนที่จะเข้ามาสู่วงการเมืองเนี่ยก็คาดว่าเราต้องรู้ว่าเรา เข้ามาทำการเมืองเพื่ออะไรนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ การเข้าสู่การเมืองยุคใหม่นะก็คงจะต้องทำให้ชาวบ้านศรัทธานะครับ แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้พวกเรานะก็มาสวมราชสีห์เช่นกันนะก็กสิงห์เช่นกันนะ ถ้าราชสีห์ ภักดีต่อแผ่นดินนะชาวบ้านก็ศรัทธานะแต่ถ้าราชสีห์ภักดีต่อเงินตราชาวบ้านก็เอื่อมระอานะอันนี้เราปลุกจิตสำนึกเราตลอดเวลานะว่าจะต้องทำการเมืองที่มีคุณภาพนะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราได้หัวหน้าทีมที่มีความมุ่งมั่นนะแล้วก็มีความตั้งใจแล้วก็เป็นต้นแบบนะเป็นไอดอลของพวกเราก็คือท่านกำนันพงศักดิ์ จาแก้วครับ
ครับ ก็ตามที่ เราได้สัมภาษณ์มานะครับ ก็ได้อะไรดีๆเยอะนะครับ คำตอบที่แจ่มแจ้งฟังแล้วก็
สามารถ
คิดว่า
<coughs> นำไป
นำไปปฏิบัตินำไปศึกษาได้นะครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณท่าน
ศึกษา
รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับขอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับเช่นกันครับ
ครับ